Foodaholic เสาร์นี้เราขอนำเสนอ one day trip สนุกๆสไตล์คนชอบกินเช่นเคย ในทริปนี้เราขอประกาศดังๆ เอาใจคนชอบเกาะ แต่เกาะที่เราพูดถึงนี้ไม่ใช่เกาะหนุ่มเกาะสาวนะจ๊ะ เกาะนี้เป็นเกาะที่ตั้งอยู่ที่ภาคกลางฮั่นแน่ นึกออกกันไหมเอ่ย ติ๊กต๊อก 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 เกาะอะไรนะที่อยู่กลางลำน้ำเจ้าพระยา ใบ้ให้ก็ได้ว่าเป็นเกาะที่เราสามารถใช้เวลาเพียงนิดเดียวเพื่อหลีกหนีความวุ่นวายใจกลางเมือง มาพักผ่อนหย่อนกายหย่อนพุง เอ้ย ไม่ใช่หย่อนใจ เมื่อสองสาวจีนกับอากิโกะ ขอบอกว่าที่นี่มีของเด็ดของดีแถมอร่อยมาก เอาเป็นว่าเราขอนัดกับคุณผู้ชมทุกท่านวันเสาร์นี้เวลา สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมง ตามมาเที่ยวกับพวกเราจีนและอากิโกะกันนะคะ ใน Foodaholic คนชอบกิน